ก่อนจะไปรับชมคลิปช่วยกดไลค์กด subscribe ในช่อง YouTube และในเพจสายบุญพาเที่ยวใน Facebook ด้วยนะครับ
ครับกราบสวัสดีครับเราอยู่ในช่องสายบุญพาเที่ยว ก็เป็นอีกหนึ่งอาทิตย์ที่เราไม่ได้ไปเที่ยวเพราะยังติดช่วงโควิดกันอยู่ วันนี้เราก็มาทำอาหารกินกันดีกว่าในวันหยุดสบายๆสไตล์สายบุญพาเที่ยวอ่าในช่วงกินแหลก สายบุญกินแหลก ก็ตอนนี้ วันนี้เมื่อเช้าได้ไปนี่เลยขาหมูวันนี้จะทำพะโล้ พะโล้ขาหมูกัน ก็มีขาหมูแล้วประมาณ ห้าโลได้ แล้วก็นี่เครื่องเทศนะเดี๋ยวผมจะทำแบบ ผมไม่รู้นะว่าเขาทำกันยังไงแต่ของผมอ่ะผมจะเอาขาหมูไปผัดกับพะโล้ก่อนผงพะโล้เพื่อให้มันเข้าเนื้อ ปรุงรสอะไรเรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยเอาไปต้มนะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอไฟก่อนนี่ ผู้ช่วยติดไฟ อาหารมาหน่อย สามวันจะเสร็จไหม เตาถ่านเนี่ย อืมเป็นไงเอฟเฟกต์ <laughs> เอฟเฟกต์เต็มเต็ม
จะสั้นรับไฟอยู่แล้วเนี่ย
ก็ที่มีนะที่ผมเตรียมไว้สองอย่างแค่นั้นเดี๋ยวพวกเครื่องปรุงเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกทีว่ามีอะไรบ้างเนาะเวลาตอนใส่ ก็ไปรับชมกันเลยก่อนจะไปรับชมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นแรงใจในทำการทำทริปต่อไปก็ เดี๋ยวหมดบทช่วงโควิดอ่ะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างมาว่าจะให้ผมไปที่วัดไหนเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปเก็บบรรยากาศเก็บภาพให้ว่าวัดนี้เป็นยังไงสวยไหมอะไรไหมอ่าใครอยากจะให้เราไปที่ไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ไปไปดูกัน อ่าก่อนอื่น เราก็พริกไทยเม็ด พริกไทยเม็ดมาตำก่อน ตำกับกระเทียม ก็ขั้นแรกเราก็เอากระเทียม กระเทียมกับพริกไทย เอาไปเจียวกับน้ำมันให้หอมกัน ไฟ รู้สึกจะแสบตา ใช้ฟืนด้วย ก็เอาหมูลงไปเลย ปลามเขาให้ อันนี้ผมใช้หมู หมูที่เขาเผาขนออกอะที่เขาเผาขนแล้ว นี่ผงพะโล้สำเร็จรูป ใส่ไปเลย หมดห่อ ทำแบบนี้จะได้ จะได้กลิ่นฟันไฟ นิดๆเป็นมนต์เสน่ห์ลูกทุ่ง ในการทำด้วย เดี๋ยวผมเหยาะน้ำนิดนึง โอ้โห ไฟสุดยอด ยังไงล่ะ ฤทธิ์ของฟืน เดี๋ยวเราปรุงเลยเนาะซีอิ๊วดำ อืมซีอิ๊วดำลงไป อันนี้น้ำมันหอย อืม น้ำปลา รสดี ตามด้วยซีอิ๊วขาว โอ้โหฟันอย่างนี้ จะไหวไหมเนี่ย ขาหมูผมให้เขาหั่นหั่นให้ผมไม่ได้ต้มทั้งขา อย่างนี้เราจะได้น้ำต้มกระดูกด้วย มัน น้ำมันจะหอม น้ำตาล ลงไปเลยมันต้องออกหวานหน่อยไม่ นะผักชีนี่เราทุบแล้ว ก็ใส่ลงไปผัดเลย ทุกอย่างผัดพร้อมกันหมด เดี๋ยวเราก็เอาไปต้มทีเดียว นี่ตอนนี้ตอนที่ผมทำ เห็นนาฬิกาไหมเอ่ย มันมันจะกลับหัวกันอยู่ประมาณเก้าโมง ประมาณยังไม่ถึงเก้าโมงอ่ะแปดโมงห้าสิบ เดี๋ยวเอ๊ะไม่ใช่ เอ่อเก้าโมงสิบนาที เดี๋ยวมาดูว่าสูตรของผมเนี่ย จะใช้เวลาเคี่ยวให้มันเปื่อยหรือนิ่มเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมง ผมมีเคล็ดลับ เคล็ดลับให้เขาเปื่อยและนิ่มง่ายโดยที่ไม่ต้องเอาขาหมูไปทอด ใช้ขาหมูสดเลยแต่เราแค่เอามาผัด แล้วก็มีเคล็ดลับอีกนิดนึง นะตอนนี้ก็โอ้ แสบตามาก แสบตามาก ควัน ควันไอ ควันฟืนเออ เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน อันนี้เราพอแล้ว โอ้ย เดี๋ยวนี้ยกขึ้นก่อนเดี๋ยวไหม้ อ่า วันนี้เราจะใช้ หม้อไซส์นี้ ก็ต้มน้ำก่อน นี่มาดู อันนี้ที่เราผัดไว้ผัด ผัดรอ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งก็กำลัง background อาจจะดูไม่ค่อยสวยงาม อยู่ตรงซิงค์ล้างจาน ขั้นตอนนี้ผมใส่เครื่องพะโล้ไปเลยเนาะ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดสักครู่ มาครับตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วเดี๋ยวเราเอาหมูมาใส่ โอ้ เดือดแรงมาก ก็น้ำในนี้นะอย่าทิ้งนะ เราก็ตักน้ำในนี้มา เสียดายเสียดายความอร่อยมันอยู่ตรงนี้แหละเหมือนกับเราตำน้ำพริกก็เราเอาน้ำล้างครก เป็นตัว ใส่ ใส่น้ำพริกเออ เอา เอาน้ำครก เพื่อเอาน้ำน้ำล้างครกอะใส่น้ำพริกมันจะอร่อย เนี่ยเคล็ดลับนิดๆน้อยๆแต่เราไม่เคยรู้หรือบางบ้านอะที่เป็นแม่บ้านจริงเขาจะรู้กัน แล้วก็ใส่ไปเลย ตอนนี้กลิ่นก็จะโชยๆหน่อย ตอนนี้นะเป็นเวลา เป็นเวลาเป็นอะไรเป็นเวลาเก้าโมงเดี๋ยวผมดูนาฬิกาก่อน ผมลงหม้อ เห็นไหมเอ่ยเก้าโมง เก้าโมง ตีไปเก้าโมงยี่สิบนะกัน อ่าเนี่ยเก้าโมงยี่สิบนะ นี่นะเคล็ดลับผม ผมมีอะไรจะบอก เย็นทักทีกัน ผมมีอะไรจะบอกนี่ช้อน ช้อนสั้นบ้านเรานี่แหละ เป็นเลดนี่แหละ จะเป็นตัวทำให้ พะโล้เรานิ่มและเปื่อยไว เป็นกฎฟิสิกส์ ความร้อนมันจะนำพาเข้า โลหะ โลหะสัมผัสกับผิว ผิวเนื้อทำให้นิ่ม และเปื่อยง่ายแล้วก็ใส่ไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดอัน ใส่ไปในหม้อเลย แล้วมาดูกันว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงในการเคี่ยว ถ้าตามหลักแล้วก็คง เขาทำเย็นนี้เคี่ยวเคี่ยวขายพรุ่งนี้อ่ะ ที่เขาทำกันอ่ะ มันก็จะหลายชั่วโมง แต่เดี๋ยวดูผมว่าไม่ต้องเคี่ยวทิ้งนานขนาดนั้น เพียงแต่ปรุงรสให้มันได้รสชาติแล้วเปิดฝาไว้กันล้น ชิมกันชิมกัน มาช้อนชิมก่อน มาช้อนสั้นอีกหนึ่งอัน มาช้อนชิมกันนะมันร้อนมันร้อนมันร้อน ชิมรสชาติกัน โอ้ยชิมรสชาติก่อนนะจ๊ะ อืม อร่อย <laughs> ยืมสโลแกนโคเล่ นะกลับมาใหม่นะครับจากเก้าโมง เก้าโมงยี่สิบตอนนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้า กี่ชั่วโมงวะ สองชั่วโมงสามชั่วโมงอะ สามชั่วโมงเรามาดู นี่เดี๋ยวผมใส่นาฬิกาก่อนเดี๋ยวรนหม้อ ทะเลนโอ้โหเดือด อืมเดี๋ยวผมใส่จานให้ดู ว่ามันนิ่มนะ มันนิ่มนะ อืม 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 โอ้เนี่ยนิ่มแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเจาะปุ๊บออกเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย อืมได้ได้ได้นี่อร่อย ไว้เดี๋ยวเราก็จะขึ้นโต๊ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะตักใส่หม้อกันเอ้ยตักใส่ชามกันเลย ช้อนยังอยู่อ๋อผมลืม หืมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องอีกหน่อยนึง นี่เต้าหู้ผมใส่เต้าหู้ด้วย ลืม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  เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เดี๋ยวผมใส่เต้าหู้ก่อน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจอกัน มา คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนี่ พะโล้ขาหมู โอ้ กับน้ำส้ม แกเลี่ยนเออ มา วันหยุดหยุดสไตล์สายบุญพาเที่ยวแต่วันนี้เราทำคลิปไอ้นี่ไง เออสายบุญกินแหลกเออ นะ มาลองกันเลยว่ามันซินิ่มขนาดไหนโหดูหนังดิ ดูหนังดูหนังดูหนังอืม อืม ร้อน แม่ จัง จังหวะจังหวะดีมาก อืมอืมหมด หมดกัน ร้อนด้วย อืม เออเออเออยังแถมยังแถม อ่ะต่อ ข้างหลังเรียบร้อยแล้ว วางระเบิดกัน วางระเบิดกันครับ อืม โคตรร้อนเป็นไงบ้าง
อันนี้ใส่กระเทียมเยอะเกิน
เป็นไง
มันกินกระเทียมมันฉุน แรงมาก
อืม ต้องมีพริก พริกกับกระเทียมอืมเข้ากัน อืมอร่อย
มาแล้ว
ก็ปิดคลิปแค่นี้เนาะ รับรอง สูตรเนี้ยใช้เวลาต้มสามชั่วโมง มีช้อนกี่คันใส่ให้หมด มันจะไวขึ้น แล้วเนี่ยเนื้ออย่างนิ่มอ่ะนิ่มมาก การันตีความนิ่มได้เลย สามชั่วโมงไม่ต้องตุ๋นทีสอง สิบสองสิบสามชั่วโมง นี่ก็อร่อยแหละ ละลายในปาก ก็ก่อนจะลาจากไปเนาะฝากกดไลค์กด subscribe ด้านล่างนี้กับมุมจอตรงนี้ให้ผมด้วย <laughs> ร้อนร้อนร้อน <laughs> ของกำลังร้อน นะฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็มุมจอนี้ให้ผมด้วย ติดตามในเพจ Facebook ใน ช่องเพจสายบุญพาเที่ยวให้ผมด้วยเนาะอ่าแล้วดูว่าคลิปหน้า สถานการณ์โควิดจะเป็นยังไง จะได้ออกไปเที่ยววัดไหมอะไรไหมก็กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ คุณจะได้รับชมคลิปเป็นคนแรก โอเคนะครับ ครับไปสวัสดีครับ